Friday night yeah เอยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับ อยู่ผมมาเหมือนเดิมครับ วันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' vs ANDERS Mod นั่นเองนะครับผม ตัว Ander ก็เป็นตัวนี้แหละฮะ ตัวที่เอาปืนจ่อหน้าเรา ก็ mod นี้นะเป็นมีคนขอให้ผมเล่นมานะฮะ ผมก็ จริงๆผมก็เห็นแล้วมันน่าสนใจดีนั้นอย่าเสียเวลาให้มากครับ เราไปเริ่มกันเลย อ๋อฮะ ขอ option ก่อน อันดับแรก ว่าผมกะว่าจะเล่นรอบเดียว แล้วไปเล่น mod อื่นต่อ โอเค down scroll ไปครับ นี่ครับ Ender ครับ เพลงมี3เพลงครับ Pentafluoride Dimissionist แล้วก็ Psychonucleotic ครับทำไมชื่อมันเคมียังวะ ไปฮะ ให้ตายสิชื่อมันเคมีโคตรเลย อะไรวะเนี่ย มาครับ สวัสดี ผมสายลับแอนเดอร์ส สวัสดีครับสายลับ แล้วผมเกรงว่า ผมได้ถูกจ้างมาเพื่อให้จบชีวิตของคุณ อ้าวเชี่ยเปิดมาก็จะจบชีวิตกูเลย เร็วเกิน ปีบบ๊อบสกิปโดบับ อ้าวจุด ว่าแล้ว นี่มันจะต้องยากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย อะมันยากอยู่แล้วคุณไม่มีทางข้ามได้หรอกผมเก่งมาก อู้ ผมชอบเปียโนนะ ว้าวสุดยอดมา อ๋อ ผมพลาดได้ไงเมื่อกี้ผมก็กดโดนนะ อ๋อฮะอ๋อ อ๋อ ผมไม่รู้ว่าเสียงเขาเหมือนอะไรเลย แต่ก็โอเคใช้ได้ ผมก็งงอยู่นะว่าเขาถือปืนมาทำไมถ้าเขาจะไม่ใช้ คือดูดิเขามีปืนอยู่ในมือแล้ว เขาบอกว่ามาเพื่อจบชีวิตเรา มันก็แค่ควักปืนออกมาแล้วก็ยิง จบ แล้วทำไมมึงต้องมา rap battle เสียเวลา ผมว่า Boyfriend อาจจะมีพลังที่แบบว่าต้อง rap battle เท่านั้นถึงจะตายได้ เฮ้ยดู background ดิ background สวยอยู่นะ มีอ้างอิงทั้งหมดอื่นด้วย ผมชอบเปียโนนั้นจังเลยอะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยเพลงแรกสุดยอดแล้วผมชอบนะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้น มาเพลงต่อไป Diminish เดี๋ยวก่อนนะ ข้างหลังดูเหมือนแตกๆนะถ้าคุณดูข้างหลังตอนใน background ดูเหมือนแตกๆมีวิตตี้ด้วยผมเพิ่งเห็น โอเค วันนี้แท้ บางอย่างมันไม่ถูกต้อง อะไรไม่ถูกต้องก็ใช่แหละไม่พื้นที่แตกขนาดนี้คงจะถูกต้องแหละ จุดๆครับ ฉันวางแผนพวกนี้มาเป็นปี ครับแล้ว ไม่มีสิ่งไหนเลยที่ ฉันไม่คาดคะเนไว้ แต่ยังไงก็ตาม ตั้งแต่แกโชว์มาทุกอย่าง ที่นี่ก็เริ่มแปลกไป ครับสเก็ปดูบ๊อบ เหมือนว่าเราทำอะไรสักอย่างกับที่นี่เหรอ มันเราแบบว่าเรามีพลังที่ทำให้มันแตกหักอย่างนี้เหรอ ก็เป็นไม่ได้นะ เมื่อตอนนี้แกจะทำอะไรก็ตามหยุดเดี๋ยวนี้ เรายังไม่ทำอะไรโอเคร้องเพลงนะเพื่อน ช่างมันเถอะมาเพลงที่สอง อ๋อ ผมชอบ background music มากเลยนะโคตรสุดยอดเลย โอ้อ๋อ อ่าฮะเจ๋ง อ๋อ อ๋ออ๋อรัวละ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 มา ผมชอบ background music มากเลยตอนเนี้ย อ๋อฮะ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 มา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  มา อ๋อรัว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  ผมชอบตัวหน้าตาเขานะเท่ดี เพลงใช้ได้เลยเพลงนะ เพลงสุดท้ายฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนหักเลย บีบปืนแตกเลย โอ้มือเขาต้องแข็งแรงมากนะแบบบีบมือหักครึ่งท่อนเลยอะ โอ้ยพื้นที่พังหมดเลยฮะ ทางวนครับผม ฉันคิดถูกจริงๆด้วยเกี่ยวกับแก ดูสิ่งที่แกทำลงไปสิ เจ็บ แกกำลังแยก ที่นี่ออกเป็นส่วนๆฉีกที่นี่ออกเป็นส่วนๆ กูบิดูบิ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 บะบะ ดูโลกข้างนอกของพวกเราสิมันกำลังสั่นคลอน แต่ฉันไม่ฆ่าแกตอนนี้แล้วก็พวกเราตายโหงแน่ เขาจะฆ่าเราครับมาดูซิว่าเพลงสุดท้ายคุณจะงัดอะไรออกมา ไซโคนิวคิออติกครับมาครับ ไซโคนิวโรอิกติกมั้งผมไม่รู้ผมอ่านมันอ่านไม่ออกมันอ่านยากมัน โอ้ อ่ะ สโก speed แล้วมากเลยอะ อ่าฮะ เพลงมันอยู่ โอ้ ผมไม่ชิน scroll speed นี้เลยมันเร็วไป อ่าฮะ อ่า อ๋อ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  อ๋อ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  โอ้โหโอ้รัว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 โอ้โหอะไรวะนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะนั่นน่ะโคตรอะไรวะนั่นโอ้ย เจ็ด อะไรวะนั่นน่ะผมอ่านโน้ตไม่รู้เรื่องเลยอะยากมาก โอ้ Holy shit เร็วมากอะโน้ตตอนนั้นอะอะไรอะ เกินไปเกินไปบางทีก็เกินไปไอเพลงนี้โคตร โน้ตมันยากมากอะคุณ โอ้แต่เราก็ยังชนะนะฮะเกิดอะไรต่อไม่มีcutscene บอกไหมว่าเกิดอะไรขึ้นไม่บอกด้วย เดี๋ยวผมขอแก้มือเพลงสุดท้ายหน่อยผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีกว่านะ โอ้ speed ครับ ผมเล่นประมาณ 1.8
Getting freaky on a Friday night yet.
มาลองดูกันว่า 1.8 จะเร็วไปไหมครับแต่ผมว่าน่าจะพอได้นะถ้าเล่น 1.8 ขอลองดูหน่อย
Three, two, one, go!
ผมชอบเพลงนะเพลงมันอยู่แต่ว่าไอ้ท่อนรัวมันรัวไปหน่อย มันยากเกิน ช้าโคตร มันช้าเกินขออนุญาต มันช้าเกินอ่ะ มันหนึ่งจะผมเล่นใน Friday Night ผมเล่นใน Funky Friday มัน 1.8 นะ 2 ไปเอ๊ะ 2.5 ไป ลองดู
Three, two, one, go!
เออแบบนี้กำลังโอเค เออ อืมเจ๋ง อ่า อืม ตอนนี้เราทำได้ดีอยู่ครับ อ๋อ อ๋อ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  โอ้มารัวแล้ว มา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  เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยเอาดิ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  ไม่มีอะไรที่ผมเอาชนะไม่ได้อ่ะ เอ้ย ไม่มีอะไรที่ผมเอาชนะไม่ได้ผมพูดเลย เอ้ย5 miss เอาดิก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแอนเดอร์ โด ผมพูดไปงั้นแหละ <laughs> ยากฮะยังไงเท่านั้นก็ยากอยู่ดีผมว่ายากยากมาก โอ้ ยอดสุดยอด mod นี้เป็นอีก mod หนึ่งเลยที่ผมชอบหมดเลยดีไซน์ character เพลงฉากประกอบเนื้อเรื่องน่าสนใจนะเนื้อเรื่องน่าสนใจมากเลยนะคุณ ที่ดูดีๆแล้วเนื้อเรื่องน่าสนใจมาก โอเคเดี๋ยวผมหาเพลงปิดก่อน เพลงนี้ผมชอบเพลงนี้สุดละ ปุ้มปุ้มปุ้ม ก็นะครับ นั่นแหละครับทั้งหมดของ mod นี้เป็นไงบ้างครับชอบกันไหมครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผมนะครับถ้า ยังไม่ได้ติดตามนะฮะแล้วบังเอิญว่าแบบอยากติดตามผลงานผมต่อกดติดตามได้เลยครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปในคลิปหน้าๆนะถ้าเกิดอยากให้ช่องนี้เติบโตเร็วขึ้นกดแชร์ครับผม นั่นเลยครับ ก็ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมในวันนี้นะครับผมมีความสุขมากๆครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูผมเลย ขอบคุณจริงๆครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ